ทำฐานขึ้นมา
ทำฐานขึ้นมาค่ะแล้วตัดตู้สั้นลง
อ๋อ
คือถ้าสั้นมากมันก็ไม่พอวางวางของเราก็เลยตัดสั้นแค่นี้
ไม่หรอกตู้มันมันเป็นสองตอนอยู่แล้วปกติข้างล่างเนี่ยมันจะมีอีกชั้นหนึ่งจะเป็นสองล็อก
อืม
นี่ไงคุณเข้ามาดูข้างในนี่นี่ลักษณะตู้เก่ามันจะเป็นอย่างนี้นี่ไง นี่นี่ตู้เดิมมันจะเป็นสองชั้นอย่างนี้ตรงนี้มันจะมีกระจก เนี่ยเนี่ยท่อนนี้เราตัดทิ้งไปเลย ท่อนล่างเนี่ยเราตัดทิ้งไปเลยมันเสียหายหมดมันเน่าหมดเนี่ยนี่ก็เน่านะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจริงๆมันเน่าหมดเลยเนี่ยเนี่ยเขาอุตริรีบปูเราบอกว่าไม้ยังไม่แห้งดีห้ามปูเนี่ยมันเน่าหมดเห็นไหม
อืม
น้ำมันขึ้นมาถึงระดับเนี้ย มันเน่าหมดเลยเนี่ย
ผมแสดงว่าขึ้นมาถึงอกเลยเหรอฮะ
ว่ามันก็เกือบเกือบโต๊ะตัวเนี้ย โต๊ะตัวเนี้ยถึงนะ เนี่ยโต๊ะตัวนั้นถึงนะไม้พองเลย เนี่ยเนี่ยลักษณะโต๊ะเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำมันขึ้นถึงตรงนี้เนี่ยพองหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยน้ำปีนี้น้ำระดับนี้ท่วมโต๊ะตัวเนี้ยว่างั้นเถอะ
ท่วมมากกว่าเดิมหรือไงถ้าจะไปเทียบ
มากกว่าปีที่แล้วแต่ปี
มากกว่าปีที่แล้วแต่ปีห้าสี่แต่ปีห้าสี่เนี่ยระดับนี้ได้ประมาณประมาณขั้นเนี้ย
แต่น้อยกว่าห้าสี่ อ่าเนี่ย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 ระดับเนี้ยน้ำถึงตรงนี้ได้
ถ้าจำไม่ผิดประมาณ อืม
เวลาเรานั่งเรือเนี่ยเข้ามาเนี่ย
ต้องนอนเข้ามา
มันต้องนอนเข้ามาเลยนั่งไม่ได้เลยเวลามาเอาของ
อืม
เพราะของต้องหนีขึ้นชั้นบนหมดอยู่ชั้นสองหมดเลยค้าขายกินไม่ได้ห้องน้ำไม่ได้ สามเดือนนะปีห้าสี่อ่ะแต่ปีนี้ก็ยังเดือนกว่า ที่บ้าน
ข้าวของระเนระนาดหมด แล้วก็ มันยังไงเนาะปีนี้มันเงียบเหงาก็ไม่ เจ้าที่ไม่ค่อยมาดูกันบ้างเลย <laughs> อยากให้เขามาดูบ้างช่วยเหลือบ้างสิ่งไหนที่มันจำเป็นก็อยากให้เขาช่วยบ้างนะฮะ ก็อยากได้ตังค์เหรอที่คนแก่
บ้านเสียหายเยอะเลยไหมคุณลุง
<laughs> มีแต่ไอ เราเช่าเขาอะนะแต่แต่ทรัพย์สินของเราเสียเยอะเนี่ยเนี่ยหมดเลยเนี่ยตู้เย็นตู้ซักผ้าตู้เสื้อผ้าที่ขึ้นไม่ทันนะเยอะ
ค่ะ